สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจจากอุทัยธานีกันครับ กับงานวันเยาวชนแห่งชาติที่เพิ่งจัดไปหมาดๆเลยเมื่อ เก้า กันยายน หกสิบแปด นี้เอง จัดที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหาดทนงครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นรายละเอียดกิจกรรมเลยนะ จัดในหัวข้อที่แบบเอ่อสี่ทศวรรษร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ ฟังดูมีความหมายดีนะครับ หัวข้อนี้ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ แล้วผู้จัดนี่ก็เป็นการรวมพลังกันหลายส่วนเลยนะ มีทั้งชมรมเสมารักษ์ของโรงเรียนอุทัยวิทยาคม สภาเด็ก บ้านพักเด็กที่เป็นภาคีโคเอ่อโครงการสถานศึกษาสีขาวด้วย แล้วก็พมจอุทัยธานี เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า งานนี้มีอะไรเด่นๆ แล้วมันสะท้อนพลังเยาวชนอุทัยยังไงบ้าง แบบกระชับกระชับแต่ครบถ้วนนะครับ เริ่มกันที่ภาพรวมงานก่อน ท่านผู้ว่าธีรพัฒน์คัชมาตมาเปิดเองเลย แล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ในจังหวัดอีกหลายท่านเลยนะครับ ผู้การตำรวจพลตำรวจตรีชัยรบจุนวัฒน์พมจ คุณสิริวัลเย็นตั้ง แล้วก็ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ อีกเพียบเอ่อรวมๆแล้วมีน้องๆ เยาวชนคุณครูด้วยกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเลย การที่ผู้ใหญ่ระดับจังหวัดลงมาเองแบบนี้ มันมีความหมายพิเศษไหมครับ
มีความหมายมากเลยค่ะ การที่ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัด ให้ความสำคัญ ลงมาด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่า จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่พิธีการเปิดงาน แต่มันสะท้อนว่าเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญของจังหวัด สอดคล้องกับทีมร่วมแรงแข่งขันที่ว่าเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่เป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเป็นการยืนยันว่าเสียงของเยาวชนเนี่ยได้รับการรับฟังจริง ๆ ในระดับนโยบาย ทีนี้มาดูที่ตัวกิจกรรมบ้างครับ มีอะไรที่แบบโดดเด่นน่าสนใจเป็นพิเศษในงานนี้บ้างครับ เท่าที่ดูข้อมูลมา กิจกรรมก็หลากหลายดีนะครับ มีนิทรรศการที่น่าสนใจเลย โชว์ผลงานทักษะอาชีพของน้องๆเอง แล้วก็มีความรู้เรื่องเออการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติ แล้วก็มีเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมาก ๆ อย่างบุหรี่ไฟฟ้ากับยาเสพติด
นะคะ คือมันครอบคลุมการพัฒนาเยาวชนหลายด้านเลย ทั้งเรื่องทักษะอาชีพ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาศักยภาพหรือ development เนอะส่วนเรื่องภัยพิบัติก็คือการเตรียมพร้อมหรือ preparedness แล้วก็ประเด็นสำคัญอย่างบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติด อันนี้ก็คือการป้องกันหรือ prevention ค่ะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี่ ดูเหมือนงานนี้จะเน้นเป็นพิเศษเลยนะ ถึงกับมีเวทีเสวนา Youth Power ต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย การหยิบเรื่องนี้มาคุยกันตรงๆแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
บอกถึงความตื่นตัวค่ะ แล้วก็เป็นการพยายามแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากๆ คือที่ผ่านมาเราอาจจะพูดเรื่องยาเสพติดกว้างๆ เนาะ แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นภัยรูปแบบใหม่ที่ เอ่อมันระบาดในกลุ่มวัยรุ่นเยอะจริง ๆ การจัดเสวนาหัวข้อนี้โดยเฉพาะเนี่ยแสดงว่าผู้จัดเข้าใจปัญหาปัจจุบัน แล้วก็ต้องการสร้างความตระหนักรู้ที่ทันสถานการณ์จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่พูดเรื่องเดิมๆซ้ำไปมา ถือว่าดีมากที่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ ๆ แบบนี้
นอกจากคุยกันเรื่องปัญหาแล้ว เห็นว่ามีการมอบเกียรติบัตรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีมอบรางวัลให้เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ แล้วก็ผู้ทำคุณประโยชน์อุปการะ ซึ่งกลุ่มที่ได้รางวัลไปก็คือชมรมเสมารักษ์โรงเรียนอุทัยวิทยาคมเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นการ recognition หรือการยกย่องคนที่ทำดีเป็นแบบอย่าง ซึ่งสำคัญมากนะผมว่ามันสร้างแรงบันดาลใจได้
จริงค่ะ การมีครบทั้ง development preparedness prevention แล้วก็ recognition แบบนี้ทำให้เห็นว่างานนี้เขาคิดมาดีนะ ไม่ใช่จัดฉาบฉวย แต่มีเป้าหมายที่รอบด้านจริง ๆ แล้วการที่ชมรมเสมารักษ์ได้รับรางวัลเนี่ย ก็สอดคล้องกับการที่เขาเข้ามามีบทบาทในงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย ชมรมเสมารักษ์เองก็มาจัดนิทรรศการด้วยนะครับ ในธีม เสมารักษ์ปราศจากสิ่งเสพติด ก็เข้ากับบทบาทในโครงการสถานศึกษาสีขาว แล้วก็รางวัลที่ได้เลย ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่าชมรมนี้เขามีโครงสร้างที่เอ่อน่าสนใจนะ มีนักเรียนเป็นประธาน ชื่อน้องยศพลอยู่โต หรือพี่มาร์ค แล้วก็มีทีมครูที่ปรึกษาที่ดูเข้มแข็งมากๆเลยครับ มีครูเก่ง นางสนุชชาอุบลจร ที่ดูแลเรื่องยาเสพติดโดยตรง ครูอภิรักษ์แยบเกษตร ดูแลบริหารทั่วไป ครูธมนพันธ์แยบเกษตร ดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน คือดูมีระบบสนับสนุนที่ดีมาก
จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ การมีโครงสร้างที่ชัดเจนแบบนี้ มีนักเรียนเป็นแกนนำ แล้วก็มีครูคอยสนับสนุนอย่างเป็นระบบเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้ชมรมเยาวชนประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะชมรมที่ทำงานด้านที่ละเอียดอ่อนอย่างการป้องกันยาเสพติด การให้นักเรียนขับเคลื่อนกันเองเนี่ย มันช่วยสร้างพลังที่เรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อน หรือ peer influence ซึ่งมักจะได้ผลดีมากๆในกลุ่มวัยรุ่นด้วยกัน เพราะเขาจะเปิดใจรับฟังเพื่อนมากกว่านะคะ
ใช่แค่ตำแหน่งแต่เป็นการสร้างบรรยากาศให้เด็กได้ลงมือทำจริง โดยมีผู้ใหญ่คอยช่วยอยู่เบื้องหลังอย่างถูกจุดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสร้าง ownership หรือความเป็นเจ้าของให้กับตัวเยาวชนเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะ แต่มีโครงสร้างการสนับสนุน หรือ scaffolding ที่เหมาะสมจากครูที่ปรึกษา นี่อาจจะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของชมรมเสมารักษ์ก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขาได้รางวัล แล้วก็มีบทบาทสำคัญในงานนี้ แล้วก็อาจจะเป็นโมเดลที่น่าสนใจให้โรงเรียนอื่นๆ ลองนำไปปรับใช้ดูได้ด้วยค่ะ
นอกเหนือจากเสมารักษ์ก็มีอีกชมรมที่เข้าร่วมคือชมรม Gen Z มาในธีม Gen Z Gen Strong มีน้องตาว่าเด็กหญิงสมัชยาสืบสายเป็นประธาน ธีมนี้มันสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษครับในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
ธีม Gen Z Gen Strong เนี่ย อืม มันสะท้อนความเชื่อมั่นในพลังของคนรุ่นใหม่นะคะ คือ Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มที่เติบโตมากับเทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก การใช้คำว่า strong หรือเข้มแข็งเนี่ย ก็น่าจะสื่อถึงการส่งเสริมให้พวกเขามีความเข้มแข็ง ทั้งความคิด จิตใจ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นพลังบวกในการพัฒนาสังคมต่อไป ไม่ใช่เป็นแค่ผู้รับอย่างเดียว แต่เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วย ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเยาวชนยุคใหม่เลยค่ะ
น่าสนใจครับ เหมือนการบอกให้พวกเขามั่นใจในตัวเอง แล้วถ้าเรามองภาพรวมการจัดงานทั้งหมดอีกที จะเห็นชัดเลยว่า เป็นการทำงานร่วมกันของหลายฝ่ายจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญอีกอย่างของงานนี้เลย คือการบูรณาการความร่วมมืออย่างแท้จริง มีทั้งหน่วยงานรัฐระดับจังหวัดอย่างที่ว่าไปท่านผู้ว่า ตำรวจ พมจ แล้วก็มีองค์กรภาคประชาสังคมที่ทำงานด้านเด็กโดยตรง อย่างสภาเด็กเอ็ด บ้านพักเด็ก แล้วก็มีตัวแทนจากโรงเรียนคือชมรมต่างๆ การผนึกกำลังกันแบบนี้แหละค่ะ คือหัวใจเลยที่ทำให้งานพัฒนาเยาวชนมันมีพลัง แล้วก็ตอบโจทย์ได้รอบด้านมากขึ้น
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่าการที่มารวมกันแบบนี้ มันดีกว่าต่างคนต่างทำยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พมจอาจจะเก่งเรื่องนโยบาย สวัสดิการ ตำรวจรู้เรื่องกฎหมาย ป้องกันอาชญากรรม โรงเรียนก็มีครู มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายโดยตรงเลย สภาเด็กก็รู้ว่าเพื่อนๆ เยาวชนต้องการอะไร บ้านพักเด็กก็มีประสบการณ์ดูแลกลุ่มเปราะบาง พอเอ็นทรัพยากร ความรู้ เครือข่ายของแต่ละฝ่ายมารวมกันเนี่ย มันก็จะออกแบบกิจกรรมได้ตรงจุดมากขึ้น แก้ปัญหาได้ครอบคลุมขึ้น เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีขึ้น อย่างเรื่องเสวนาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลจากตำรวจเรื่องแหล่งที่มา ได้มุมมองจากครูเรื่องผลกระทบในโรงเรียน แล้วก็ได้เสียงสะท้อนจากสภาเด็กว่าเพื่อนๆเขาคิดยังไงอะไรแบบนี้นี่แหละค่ะ คือพลังของการบูรณาการจริง ๆ มันทำให้หนึ่งบวกหนึ่งได้มากกว่าสองนะคะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ มันคือการเติมเต็มกันจริง ๆ ทำให้งานมีประสิทธิภาพขึ้น สรุปแล้ว งานวันเยาวชนแห่งชาติที่อุทัยครั้งนี้ ก็ไม่ใช่แค่งานอีเวนต์ประจำปีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลย ของการให้ความสำคัญกับเยาวชน การเปิดพื้นที่ให้เขาแสดงพลัง แล้วก็การร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนจริง ๆ ภายใต้แนวคิด ร่วมแรงแข่งขัน ช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ โดยมีน้องๆ อย่างชมรมเสมารักษ์ ชมรม GenZ เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดงานในระดับท้องถิ่นที่พยายามสร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ ค่ะ ทั้งพัฒนาทักษะ ป้องกันภัย แล้วก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วม
แล้วมีประเด็นอะไรที่เราน่าจะคิดต่อยอดจากเรื่องนี้ไหมครับสำหรับผู้ฟังที่อาจจะ เอ่อได้แรงบันดาลใจหรืออยากนำไปปรับใช้
สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ โมเดลความร่วมมือ แล้วก็การจัดกิจกรรมที่เน้นครบทั้งพัฒนา ป้องกัน เตรียมพร้อมและเชิดชูเกียรติแบบนี้เนี่ยจะสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาเยาวชนให้เขาเข้มแข็ง แล้วก็มีส่วนร่วมในระยะยาวได้ยังไงบ้างคะ คือจัดงานวันเดียวมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะแต่ความท้าทายคือจะทำยังไงให้พลังความต่อเนื่องแบบนี้มันคงอยู่ต่อไป จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชุมชนจริง ๆ แล้วก็อีกคำถามที่น่าสนใจก็คือ เราจะถอดบทเรียนจากความสำเร็จของชมรมอย่างเสมารักษ์ที่เขามีโครงสร้างการสนับสนุนที่ดี มีพลังของ peer influence เนี่ยไปปรับใช้ในบริบทอื่น ๆ หรือขยายผลให้กว้างขึ้นได้ยังไงบ้าง การสร้างพลังเยาวชนจากฐานรากแบบนี้ แม้จะเป็นก้าวเล็ก ๆ ในระดับจังหวัดนะคะ แต่มันคือการลงทุนที่สำคัญมาก ๆ เพื่ออนาคตของประเทศโดยรวมเลยค่ะ ก็น่าติดตามต่อไปนะคะ ว่าพลังเหล่านี้จะเติบโตไปอย่างไรค่ะ